ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ 23% จาก 100% เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด Subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมนะทุกคน ก็คลิปในวันนี้นะครับจะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือว่ามือถือกันเหมือนเดิมนะทุกคน ก็คลิปในวันนี้นะครับจะทำการอัปเดตทุกคนแล้วก็แนะนำแล้วก็สอนหาแผนแรหรือว่าแผนเด็ดที่เข้ามาใหม่หลังการอัปเดตเวอร์ชันของ 2.3.2 นะทุกคนก็จะมีแผนไหนกันบ้าง หรือว่ามีแผนแบบน่าทดลองใช้หรือว่าแผนแปลกๆเป็นไงกันบ้างก็มารับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับการอัปเดตซีซั่น3หรือว่า Back to the Club กลับสู่สโมสรนะทุกคนก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมขออนุญาตพูดตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่า อย่าเพิ่งด่ากันนะครับทุกคนเดี๋ยวขอตอบคำถามก่อนเลยแล้วกันนะครับว่า เนื่องจากมีใครหลาย ๆ คนนะครับถ้าเข้ามาถามเยอะแยะมากมายเลยว่ามีแผน 4-2-4 เข้ามาหรือยังนะทุกคน หรือว่าแผนที่หลายคนตามหาก็มาทำการอัปเดตให้เลยกันนะครับ สำหรับแผน 4-2-4 ทุกคนก็ก่อนหน้านี้เคยมาสู่ในเกมแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทุกคนมันถูกลบออกไปนะครับ จนกระทั่งตอนนี้นะยังไม่กลับมาเลยทุกคน ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าแผน 4-2-4 ที่หลายคนถามหานะทุกคน ตอนนี้หรือว่าณเวลานี้นะครับ ยังไม่กลับมาสู่ตัวเกมทุกคนหรือว่ายังไม่กลับเข้ามานี่นะครับ ก็ ถ้ากลับมาเมื่อไหร่ก็จะมาทำการอัปเดตให้แล้วกันนะครับ รวมไปถึงแผนที่นี่เลยทุกคนแผนที่หลายคนถามหานะครับ เป็นแผนของ 4123 ทุกคนก็เช่นกันนะทุกคนสำหรับแผนนี้ก็ยังไม่กลับเข้ามาเช่นกันนะครับ ก็สำหรับ 2 แผนนี้ทุกคนเคยเข้ามาสู่ในเกมประมาณ 2-3 เดือนที่ผ่านมาทุกคนแต่ว่ามันถูกลบออกไปนะครับจนกระทั่งตอนนี้คือยังไม่ถูกเพิ่มกลับเข้ามานะคนก็กลับมาเมื่อไหร่ยังไงจะมาทำการอัปเดตให้แล้วกันนะครับ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการตอบคำถามก่อนเข้าเรื่องนะทุกคนหรือว่าก่อนจะสอนหาแผนแรนั่นเองนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับ ว่าจะมีแผนแรแผนแปลกแผนเด็ดแผนน่าใช้ยังไงกันบ้างก็เดี๋ยวมารับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับและก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 55%เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ คอมเมนต์ในมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับไลน์แอดนี้ได้เลย โอเคนะทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือจะทำการสอนหาแผนเด็ดแผนแรงนะทุกคนหรือว่าแผนแปลกๆที่น่าทดลองใช้มากๆนั่นเองนะครับทุกคนก็จะมีแผนไหนกันบ้างเรามารับชมมาในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับแผนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแผนที่ยังไม่กลับเข้ามานะครับสำหรับแผนของ AMF 3 ตัวนี้นะครับทุกคนก็เหมือนกับแผน 4-2-4 เมื่อกี้ข้างต้นที่บอกไปนะครับว่ามันยังไม่กลับเข้ามาในตัวเกมนี้นะครับ โอเคทุกคนก็มาดูในส่วนของ แผนที่เข้ามาใหม่หรือว่าแผนที่จะมาทำการสอนหาในวันนี้กันบ้างนะครับ มาเริ่มที่แผนแรกเลยทุกคนสำหรับแผนแรกก็มาที่ในส่วนของการเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับ มาทุกคนก็แผนแรกนะผมที่อยากแนะนำก็คือแผนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองทุกคนหรือว่า เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่นะครับ ก็เลือกทีมเสร็จแล้วกลับมาที่การจัดแผนของเราเหมือนเดิมทุกคนหรือว่าการจัดทีมของเรานี่นะครับก็ตามสเต็ปทุกคนกดไปที่โค้ชนะผมเปลี่ยนทีมแล้วก็กดไปที่ default นี่นะครับ ก็จะได้มาประมาณนี้สำหรับแผนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคนก็คือ 3-2-4-1 นี่นะครับเดี๋ยวผมลองปรับนักเตะก่อนแล้วกันนะครับนี่ครับทุกคนเดี๋ยวขอปรับนักเตะให้เข้าตำแหน่งก่อนแล้วกันนะทุกคนก็ใครที่อยากทดลองใช้แผนนี้นะครับก็สามารถ เปลี่ยนไปใช้กันได้ทุกคนหรือว่าไปหามาใช้กันได้นะครับสำหรับสโมสรของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคนเป็นแผน 3-2-4-1 นะครับ เป็นเซนเตอร์แบ็ก3ตัวทุกคนกองกลาง2ตัวนะครับแล้วก็มีกองกลางตัวรุกอีก2ตัวนะทุกคนรวมไปถึงปีกซ้ายและปีกขวาแล้วก็กองหน้าตัวเป้านี่นะครับบอกเลยว่าเปิดโหม่งมันแน่นอนสำหรับแผนนี้ทุกคนหรือว่าแผนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่นะครับสำหรับ 3-2-4-1 นะทุกคนเปิดโหม่งมันแน่นอนนะครับสำหรับปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอะไรประมาณนี้นะครับก็สำหรับสายเปิดโหม่งไปหามาจัดกันได้เลยนะครับ มาดูต่อแผนที่2กันเลยนะทุกคนสำหรับแผนที่2ก็ เหมือนเดิมทุกคนมาส่วนการเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับแผนที่2ทุกคนมาในส่วนของเซาท์อเมริกาทุกคนหรือว่าอเมริกาใต้นะครับแล้วก็กดมาที่ลีกของอาร์เจนตินนะทุกคนแล้วก็เลื่อนลงมาให้สุดนะครับ เลือกสโมสรอันดับ3นับจากด้านล่างทุกคนที่เขียนว่าคลับ LP อะไรประมาณนี้ทุกคนก็เป็นอันดับ3นับจากด้านล่างนะคนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ เมื่อเลือกเสร็จแล้วก็กลับมาที่การจัดทีมของเราเหมือนเดิมทุกคนหรือว่าการจัดแผนของเราเหมือนเดิมนี่นะครับ นี่คนเป็นสโมสรนี้นะครับแล้วก็ตามสเต็ปเดิมทุกคนกดไปที่โค้ชเปลี่ยนแผนและ default นี่นะครับจะได้หน้าตามาประมาณนี้สำหรับแผนของ 4132 นี่นะครับ ตอนนี้เลยนะครับเป็นกองหลัง4ตัวทุกคนกองกลางตัวรับ1ตัวนะครับปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็กองหน้าตัวรุกรวมไปถึงกองหน้าตัวเป้าอีก2ตัวนี่นะครับก็เป็นแผน 4132ทุกคนก็น่าทดลองใช้มากๆเลยนะครับอันนี้ก็ขอปรับตั้งเตะให้ตรงตามตำแหน่งก่อนเลยกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับ เป็น 4132 ทุกคนปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็กองหน้าตัวเป้าอีก2คนนั่นเองนะครับก็ใครชอบแผนนี้ทุกคนหรือว่าใครอยากทดลองเล่นแผนนี้ก็ไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับ 4132 นี่นะครับมาดูต่อแผนที่3กันเลยทุกคนมาส่วนการเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับแผนที่3ทุกคนมาในส่วนของยุโรปเหมือนเดิมนะทุกคนแล้วก็เลือกมาที่ Other ทุกคนหรือว่ารองสุดท้ายนี่นะครับ และกดเข้ามาที่ AEKFC ทุกคนรองสุดท้ายโลโก้สีเหลืองๆแบบนี้เลยนะครับและกดยืนยันมาเลยทุกคนเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมทุกคนก็กลับไปที่การจัดทีมของเราเหมือนเดิมนี่นะครับผมก็ตามสเต็ปเดิมเลยครับ กดไปที่โค้ชทุกคนกดเปลี่ยนทีมแล้วก็กดไปที่ default นั่นเองนะทุกคนก็สเต็ปเดิมเหมือนเดิมเลยทุกคนก็จะได้หน้าตามาประมาณนี้นะครับสำหรับ 4-3-1-2 ทุกคนก็มันคล้ายๆกับแผนเมื่อกี้นะครับแต่ว่าในส่วนของปีกซ้ายปีกขวานะครับมันจะขยับมาอยู่ตรงกลางแบบติดๆกันเลยทุกคนหรือว่าเป็นแผนที่ แผน meta ใน PES 2021นี่นะครับผมหรือว่าเป็นแผนหน้าคู่ที่ใครหลายคนชอบใช้มากๆในภาคที่แล้วนะทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวขอจัดนักเตะแบบเข้าตำแหน่งก่อนแล้วกันนะทุกคนประมาณนี้นะครับ ก็มันสามารถปรับเป็น DMF ได้ด้วยนะครับสำหรับกองกลางนะทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ 4-3-1-2 นะทุกคนเป็นอีกหนึ่งแผนที่ ใครหลายคนชอบใช้กันในส่วนของภาคที่แล้วหรือว่าภาค PES 2021 นี้นะครับ โอเค ประมาณนี้คนสำหรับแผนของ 4312 นี่นะครับ มาดูต่อแผนที่ 4 กันต่อเลยนะทุกคนไปกันแบบไวๆเลยนะครับ สำหรับแผนที่ 4 ก็มาส่วนการเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมทุกคน ก็แผนที่ 4 นะครับมาในลีกของยุโรปเหมือนเดิมทุกคนเลยก็เลื่อนลงมาที่ทีมชาตินั่นเองนะครับ สำหรับแผนนี้ก็เป็นแผนของทีมชาตินะทุกคนก็เลื่อนลงมาเลยนะครับ เลือกไปที่ทีมชาติของซานมาริโนทุกคนนี่เลยนะครับ ก็กดยืนยันไปเลยทุกคนเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมตามสเต็ปทุกคนกลับไปที่การจัดทีมหรือว่าการจัดแผนของเรานี่นะครับ แล้วเมื่อถึงหน้านี้แล้วก็สเต็ปเดิมเหมือนเดิมทุกคนกดไปที่โค้ดเปลี่ยนแผนแล้วก็ default นี่นะครับจะได้หน้าตามาประมาณนี้สำหรับ 5311 ครับทุกคน เป็นแผนเกมรับโคตรแน่นนะทุกคนหรือว่าเกมรับโคตรเถื่อนนะครับ เนี่ยคนก็สามารถปรับเป็น DMF ได้ด้วยนะครับสำหรับตรงกลางนะคนก็เป็นแผน 5311 นี่นะครับ มีเซนเตอร์แบ็ก3คนทุกคนปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็กองกลางอีก 3 คนรวมไปถึงกองกลางตัวรุก 1 คนแล้วก็กองหน้าตัวเป้า 1 คนนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ก็สำหรับสายของรถถังฝั่งธนทุกคนหรือว่าแผนเกมรับที่โคตรเหนียวแน่นนั่นเองนะครับ ก็ใครชอบเกมรับก็สามารถไปหามาเล่นกันได้นะครับสำหรับแผนของ 5311นั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้ทุกคนก็ไปหามาเล่นกันได้นะครับ ไปดูต่อแผนต่อไปกันเลยนะทุกคน สำหรับแผนต่อมาก็มาที่การเปลี่ยนทีมกันเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับแผนต่อมายังเป็นในส่วนของทีมชาติกันเหมือนเดิมทุกคนกดไปที่ยุโรปนะครับแล้วก็กดไปที่ National นะครับ เลื่อนลงมาทุกคนเป็นทีมชาติของจอร์เจียนะครับเนี่ยทุกคนก็คล้ายๆกับธงอังกฤษเลยนะครับสำหรับทีมชาติของจอร์เจียนะทุกคน และกดยืนยันไปเลยนะครับ แล้วก็กลับมาที่การจัดแผนของเราเหมือนเดิมทุกคนตามสเต็ปเลยนะครับ มาทุกคน แล้วก็กดไปที่การเปลี่ยนแผนกดไปที่ default เหมือนเดิมทุกคนจะได้หน้าตามาประมาณนี้สำหรับ 3-4-3ครับทุกคน ก็คล้ายๆกับเมื่อกี้เลยครับ แต่ว่ามันจะมีปีก2ข้างทุกคนเป็นกองหน้าแนวรุก 3 ตัวนั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้คนก็เดี๋ยวลองจัดนักเตะให้เข้าตำแหน่งก่อนแล้วกันนะครับ ขาดกองกลางอีก 2 คนครับทุกคน เดี๋ยวขอเลือกนักเตะก่อนแล้วกันนะครับ ก็ใครที่ชอบแผนแบบนี้ทุกคนกองหลัง 3 ตัวนะผมแล้วก็กองกลางแน่นมากๆนะครับ ก็ไปหามาใช้กันได้สำหรับทีมชาติจอร์เจียนะทุกคนโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่เลยทุกคน ขาดกองกลางอีก 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนกองกลางก่อนแล้วกันนะครับ ใครดีทุกคน กองกลางอีก 2 คน เอาเป็น คิมมิดแล้วกันนะครับผมแล้วก็ยืนคู่กับคาเซมิโร่แล้วกันนะครับ โอเค ประมาณนี้ก็สามารถปรับเป็น DMF ได้ด้วยทุกคนเลยก็ปรับเป็น CMF ได้ด้วยนี่นะครับสำหรับกองกลางทุกคนก็จะได้เป็นแผน 3-2-2-3 นี่นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับสำหรับแผนของทีมชาติจอร์เจียทุกคนก็ไปหามาเล่นหรือว่าไปหามาทดลองใช้กันได้เลยนะครับ ไปดูต่อแผนต่อมาทุกคนยังอยู่ในช่วงของทีมชาติกันเหมือนเดิมนะครับ ก็มาดูกันเลยแล้วกันนะทุกคนสำหรับแผนนี้ก็เลือกไปที่ในส่วนของเซาท์อเมริกาทุกคนเลยก็เลือกไปที่ทีมชาตินั่นเองนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาทุกคนกดไปที่ทีมชาติของปารากวัยนั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นธงคล้ายๆกับ เนเธอร์แลนด์เลยนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ เลือกไปเลยทุกคนแล้วก็กลับมาที่การจัดทีมการจัดแผนของเราเหมือนเดิมทุกคนตามสเต็ปเดิมเลยนะครับ กดไปที่การเปลี่ยนแผนแล้วก็ default ครับทุกคนจะได้มาเป็น 4132 นะครับก็คล้ายๆกับแผนตอนแรกทุกคนแต่ว่ากองกลางมันจะเป็นติดๆกันนะทุกคนหรือว่าปรับเป็น CMF แล้วก็ AMF ได้ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวมาทำให้ดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ขอจัดการนักเตะให้เข้าตำแหน่งก่อนเลยกันนะครับ โอเคทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เป็นแผน 4-1-3-2 นะทุกคนประมาณนี้นะครับก็สามารถปรับเป็น AMF ได้ด้วยนะครับส่วนในส่วนของโจชัวคิมมิดนะทุกคนตามนี้เลยนะครับ เปลี่ยนกองหน้าก่อนเลยกันนะครับทุกคนโอเค ตามนี้นะครับสำหรับแผนของทีมชาติปารากวัยทุกคนนี่เลยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่ามันปรับเป็น AMF ได้ด้วยนะทุกคนนี่เลยครับก็เอาไปเล่นเนเมซี่มาแล้วกันนะครับนี่ ก็เป็นแผนของ 4132นะผมก็มันปรับตำแหน่งได้ด้วยนะครับสำหรับในส่วนของตรงนี้นะทุกคน ก็ใครชอบแผนนี้หรือว่าใครอยากเล่นแผนนี้ก็ไปหามาเล่นกันได้สำหรับ 4132 นี่นะครับ ก็เปิดโมงมันอีกเช่นเคยนะครับมีปีกซ้ายปีกขวาด้วยนะทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกันครับ แถมมาอีกแผนแล้วกันทุกคนสำหรับแผนของกองหลัง 5 ตัวนั่นเองนะครับ มาดูครับทุกคนเป็นอีกหนึ่งแผนที่เข้ามาใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนั่นเองนะครับ กดไปที่ในส่วนของยุโรปทุกคนแล้วก็เลื่อนลงมาให้สุดนะครับกดไปที่ลีกของนี่เลยทุกคนซุปเปอร์ลีกนี่ครับผมหรือว่าลีกของตุรกีนี่เองนะครับ กดไปที่สโมสรนี่เลยทุกคนลงท้ายด้วย SK นี่เองนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับเมื่อได้ทีมเสร็จแล้วก็มาเดิมทุกคนตามสเต็ปเลยนะครับกลับมาที่การเปลี่ยนแผนหรือว่าการจัดนักเตะของเราเหมือนเดิมนะทุกคนตามนี้เลยนะครับ และก็ตามสเต็ปเดิมกันอีกเช่นเคยนะครับกดไปที่เปลี่ยนแผนแล้วก็ default ทุกคนจะได้หน้าตามาประมาณนี้สำหรับ 5-3-2 ครับทุกคน สำหรับ 5-3-2 นี้ผมก็ตำแหน่งของ CMF นะครับที่เอ็มบัปเป้กับแบ็คแฮมยืนนะครับผมสามารถปรับเป็น AMF ได้ด้วยนะครับจะได้เป็น 5-1-2-2 นะทุกคนเดี๋ยวปรับให้ดูแล้วกันนะครับ คร่าวๆทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ขออนุญาตจัดนักเตะให้เข้าตำแหน่งก่อนแล้วกันนะครับ มาทุกคน สักครู่นะครับนี่ทุกคนก็ ถ้าเราปรับตามนี้นะครับมันจะเป็นแผนของ 5-3-2 นะทุกคนแต่ว่า มันสามารถปรับเป็น 5-1-2-2 ได้ด้วยนะทุกคนโอเคอันนี้คือ 5-3-2 นะครับตามที่บอกไปเมื่อกี้ทุกคนแล้วก็ในส่วนของ CMF นะครับสามารถปรับเป็น AMF ได้ด้วยนะทุกคนตามนี้เลยนะครับนี่ทุกคนก็ปรับเป็น AMF ทุกคนหรือว่าเปลี่ยนเป็นกองกลางตัวรุกนี่นะครับก็ มาสลับนักเตะอีกทีแล้วกันนะผมจะได้หน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับก็ เดี๋ยวเอายวนครับมายืนแทนเดอะบอยแล้วกันนะครับจะได้เป็นค่าพลัง100หมดเลยนะทุกคนโอเคนี่เลยนะครับอันนี้คือแผน 5122 นะคนตามนี้เลยว่าเป็นแผนที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเช่นกันนะครับ โอเคทุกคนก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแผนแรหรือว่าแผนเด็ดแผนแปลกๆที่น่าทดลองใช้มากๆสำหรับการอัปเดตครั้งล่าสุดนี้นะครับแล้วก็ย้ำอีกเช่นเคยนะครับสำหรับแผน 4-2-4 นะทุกคนตอนนี้คือยังไม่กลับเข้ามาในตัวเกมนี้นะครับผมก็ต้องรอกันต่อไปแล้วกันนะครับรวมไปถึงแผนของ 4114 ก็เช่นกันนะทุกคนอันนี้ก็เคยมาในเกมแล้วเช่นกันนะครับแต่ว่าถูกลบออกไปนะคนตอนนี้ก็ยังไม่กลับเข้ามาเลยนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการอัปเดตแผนแรหรือว่าแผนเด็ดแผนที่น่าทดลองใช้มากๆทุกคนก็ ชอบแผนไหนหรือว่าอยากเล่นแผนไหนก็ไปหามาเล่นกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้คนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็ตอนนี้นะครับผมเองก็เจ็บคออยู่เหมือนกันทุกคนก็พูดผิดยังไงหรือว่าพูดเสียงไม่โอเคเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 55% เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ
ในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ LINE แอดนี้ได้เลย